สมศักดิ์เจียมตอแหลตอแหลยังไงรังสิมันต์โรมตีกินตีกินยังไงท่านผู้ชมนี่คือพฤติกรรมของพวกคนอย่างเช่นสมศักดิ์เจียมหรือคนอย่างปวินสมศักดิ์เจียมลี้ภัยไปอยู่ที่ฝรั่งเศสปวินลี้ภัยไปอยู่ที่โตเกียวทั้งสมศักดิ์เจียมทั้งปวินพยายามที่จะให้ข้อมูลที่เป็นเท็จพิสูจน์ไม่ได้แล้วแต่จะมโนจนผมอดคิดไม่ได้ว่าระหว่างสมศักดิ์เจียมกับณัฐพลใจจริงเนี่ยใครโกหกเก่งกว่าใครเพราะไม่มีข้ออ้างอิงทั้งสิ้นณัฐพลใจจริงก็อ้างอิงในเรื่องของเชิงอรรถฟุตโนตซึ่งไม่มีจริงสมศักดิ์เจียมก็มโนออกมาไม่มีจริงวันที่ 29 มีนาคม 2564 Facebook ของสมศักดิ์เจียมที่โดนคดี 112 พูดมาอย่างนี้ฮะเขาพูดว่าข่าวกรองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการประชุมใหญ่ศาลฎีกามีผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านหนึ่งพูดในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่าเรื่องคำสั่งไม่ให้ประกันตัวแกนนำม็อบยังไงก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มีพฤติกรรมจะยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐานจะไม่ให้ปล่อยตัวได้อย่างไรประธานศาลฎีกาตอบว่ามีบุคคลภายนอกสั่งมาอีกทีผู้พิพากษาฎีกาอีกรายหนึ่งก็ตอบโต้ว่าศาลยุติธรรมเป็นองค์กรตุลาการถ้าคนที่เป็นประธานศาลฎีกายังพูดได้ว่ามีบุคคลภายนอกสั่งมาอีกทีแล้วต่อไปศาลยุติธรรมคงดำรงอยู่ต่อไปไม่ได้และถ้าประธานศาลฎีกาปล่อยให้บุคคลภายนอกมาสั่งบงการก็น่าจะมีการเสนอเรื่องให้คณะกรรมการตุลาการตรวจสอบวินัยว่าคนแบบนี้สังคมควรให้เป็นประธานศาลฎีกาอีกหรือไม่เรื่องก็มีเพียงเท่านี้ไม่มีการโหวตใดๆทั้งสิ้นไม่มีการชู3นิ้วท่านผู้ชมครับฟังแล้วเป็นไงครับฟังแล้วก็ปรากฏว่าพวกบรรดาม็อบ3นิ้วหรือบรรดาแฟนเพจของสมศักดิ์เจียมกดไลค์ไปเป็นหมื่นแชร์ไปอีกเยอะก็คือว่าเชื่อในสิ่งสมศักดิ์เจียมพูดแต่เพราะว่ากดไลค์ไป 42,000 กว่าไลค์คอมเมนต์อีก 2,800 คอมเมนต์ก็คือว่าคอมเมนต์ด่าเช็ดเลยด่าว่าผู้ที่มีอำนาจข้างบนสั่งมาอีกทีก็คงจะรู้ว่าหมายถึงใครและเขาก็บอกว่าสมศักดิ์เจียมเป็นแค่ข่าวกรองแค่วันเดียวต่อมา 30 มีนาคมหลังจากที่นายสมศักดิ์เจียมโพสต์นายสุริยันหงส์วิไลโฆษกศาลยุติธรรมได้ชี้แจงมาเลยว่าในการประชุมที่มีการกล่าวหาว่าเป็นการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นการประชุมครั้งล่าสุดที่มีการกำหนดวาระการประชุมไว้เพียงวาระการพิจารณาคัดเลือกกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งกสทช.ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช 2553 ที่แก้ไขเพิ่มเติมถือว่าเป็นภารกิจตามกฎหมายกำหนดให้ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาทุกคนเรียกเข้ามาหมดเลยดำเนินการและวาระอื่นเป็นการพิจารณาข้อกฎหมายในคดีที่จะต้องอาศัยการลงมติของที่ประชุมใหญ่ท่านผู้ชมครับโฆษกศาลยุติธรรมชี้แจงว่าในวันประชุมนั้นมีผู้พิพากษาศาลฎีกาเข้าประชุม 245 คนผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่อาจเข้าประชุมร่วมได้และเป็นการประชุมลับซึ่งยืนยันได้ว่าไม่มีการพูดคุยหรือหารือการเกี่ยวการปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดอีกทั้งในวันดังกล่าวได้มีการลงคะแนนลับของผู้พิพากษาในศาลฎีกาเพื่อเลือกกรรมการสรรหาโดยไม่มีการลงมติในเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลจึงไม่เป็นความจริงเป็นการบิดเบือนและให้ข้อมูลอันเป็นเท็จอันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้ศาลเป็นคู่กรณีกับฝ่ายต่างๆท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหลผมกล้าพูดเช่นนี้เพราะผมมีเพื่อนฝูงเยอะวัยอย่างผมเนี่ยรุ่นน้องผมเนี่ยก็เป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาก็ไม่ใช่น้อยที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่แต่อาจจะเป็นผู้พิพากษาอาวุโสไปแล้วแต่ผู้พิพากษาศาลฎีกาหลายคนที่รู้จักต่อๆกันก็ยืนยันว่าเฮ้ยวันนั้นไม่มีพูดไม่มีใครเขาพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวคุณสมศักดิ์คุณเนี่ยเป็นตัวอีแอบขี้ขลาดหลบหนีหลบตัวอยู่ต่างประเทศตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณทำตัวเป็นศาสดาถูกเชิดชูผู้นำทางความคิดที่ให้การสนับสนุนอยู่ข้างหลังม็อบราษฎรตั้งแต่การแถลงการ10 ข้อแล้วที่ลานพญานาคที่ธรรมศาสตร์วันนี้คุณก็ยังใช้วิธีเดิมๆเหมือนกับปวินชัชวาลพงษ์พันธ์รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายตัวที่เป็นอีแอบอยู่เบื้องหลังม็อบ3 นิ้วโพสต์ข้อความโซเชียลทำให้มีการแชร์ต่อๆกันไปพวกคุณหลอกให้เด็กเยาวชนประชาชนเชื่อเรื่องเท็จ fake news โดยที่ไม่มีการตรวจสอบแล้วคุณก็บอกเป็นข่าวกรองนี่คือจิตวิญญาณของนักวิชาการอย่างคุณเหรอผมถึงไม่ประหลาดใจไงกลุ่มพวกคุณเนี่ยถึงออกมาสนับสนุนณัฐพลใจจริงในเรื่องของการแอบอ้างฟุตโนตปลอมอย่างหน้าด้านๆคุณทำให้เด็กและเยาวชนที่หลงเชื่อเอาไปอ้างอิงไปใช้กล่าวหาสถาบันกล่าวหาองค์กรบุคคลต่างๆเมื่อมาถึงขั้นตอนพิสูจน์ความจริงคุณหันไปหาผู้ใหญ่อีแอบเหล่านี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพวกคุณอยู่ต่างประเทศกันพอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายขึ้นศาลก็หาหลักฐานใดๆมาไม่ได้ในที่สุดเด็กๆก็ติดคุกติดตารางตามแกนนำไปทีละคนสองคนคุณมีความสุขใช่ไหมว่าเด็กๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเพนกวินหรือไม่ว่าจะเป็นรุ้งพวกนี้ที่ติดคุกเรื่อง112เนี่ยแม่เขาครอบครัวเขาชอกช้ำเป็นห่วงลูกแต่จริงๆเด็กพวกนี้เนี่ยถูกคุณมอมเมาด้วยข้อมูลเท็จและข้อมูลเท็จที่คุณเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวันที่29นี้เองก็เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนก็ในเมื่อเช็คดูแล้วผู้พิพากษาศาลฎีกาที่ประชุมอยู่ในองค์คณะในวันนั้นเขาบอกไม่ได้มีการพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวคำถามคุณเอาข้อมูลบ้านี่มาจากไหนนอกจากว่าคุณจงใจปั้นข้อมูลเท็จมาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือใครเป็นคนทำร้ายเยาวชนแห่งชาติอย่างแท้จริงมันก็คือพวกคุณเนี่ยท่านผู้ชมเห็นหรือยังแล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับรังสิมันต์โรมที่เกี่ยวข้องรังสิมันต์โรมเพราะว่าพอสมศักดิ์เจียมธีรสกุลโพสต์ข้อความไป เป็นปฏิบัติการดิสเครดิตศาลตอนนี้พวกนี้พยายามทุกอย่างเพื่อดิสเครดิตศาลเริ่มด้วยสมศักดิ์เจียมธีรสกุลลงข้อมูลที่เป็นเท็จ31 มีนาหลังจากนั้นอีกวันรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนำข้อความของสมศักดิ์เจียมมาขยายความโดยแถลงข่าวว่านี่คือโอกาสที่ศาลยุติธรรมจะได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการและสังคมจึงเสนอให้กรรมาธิการเชิญนางเมธินีชโลธรประธานศาลฎีกาหรือผู้แทนมาชี้แจงข้อเท็จจริงหากศาลสามารถชี้แจงได้สิ้นข้อสงสัยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างไรก็ตามทางกมธ.กฎหมายยังไม่มีมติว่าจะรับหรือไม่โดยจะหารือกันในวันที่1 เมษายน 2564 อีกครั้งซึ่งกมธ.กฎหมายจะต้องทำหน้าที่พิจารณาตรวจสอบเพื่อแก้ไขข้อสงสัยกับประชาชนให้กระจ่างและเป็นประโยชน์ต่อบทบาทและภาพลักษณ์สถาบันตุลาการอย่างเต็มที่ท่านผู้ชมครับสมศักดิ์ออกข้อมูลเท็จมารังสิมันต์โรมเอาข้อมูลเท็จนี้มาตีกินต่อว่าจะต้องเชิญประธานศาลฎีกามาตีกินรับลูกจากนายสมศักดิ์เจียมตีกินไปตามขั้นตอนกระบวนการแล้วจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าจะเชิญใครมาชี้แจงข้อเท็จจริงต้องตั้งเรื่องเข้าที่ประชุมกมธ.เพื่อพิจารณาก่อนนี่ไม่ได้ตั้งเรื่องจู่ๆให้สัมภาษณ์เลยจะเชิญมาไอ้มุกชั่วๆแบบนี้เนี่ยผมรู้ว่ามันทำกันยังไงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเข้าที่ประชุมกมธ.เนี่ยที่ประชุมมีมติเห็นชอบก็จะเชิญมาได้ไม่ใช่เป็นอำนาจของสสโรมและเมื่อเข้าที่ประชุมแล้วเนี่ยที่ประชุมก็จะบอกเชิญไม่ได้ทำไมถึงเชิญไม่ได้นะผู้ชมเพราะว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา 97 การเรียกเอกสารจากบุคคลหรือการเรียกบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริงตามวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับแก่ผู้พิพากษาหรือตุลาการที่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือใช้อำนาจในกระบวนวิธีพิจารณาพิพากษาอรรถคดีหรือการบริหารงานบุคคลแต่ละศาลแปลว่ารัฐธรรมนูญห้ามไม่ให้กรรมาธิการเชิญผู้พิพากษาหรือคนที่อยู่ในศาลที่เกี่ยวข้องกับคดีมาให้การชัดเจนรังสิมันต์โรมอาจจะไม่รู้เพราะโง่หรืออาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเพราะจงใจที่จะโง่เลยกูเลยขอตีกินไปซะก่อนให้เป็นข่าวออกมาไม่ว่าเรื่องนี้จะลงเอยยังไงท่านผู้ชมเราเห็นเจตนาชัดเจนว่าไอ้คนกลุ่มนี้พยายามสร้างกระแสดิสเครดิตกระบวนการยุติธรรมโดยดึงศาลมาเป็นคู่ขัดแย้งขณะเดียวกันก็กระทบชิ่งไปถึงเบื้องสูงนี่มันเหิมเกริมมากวันนั้นคุณไปโต้วาทีที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศผมฟังรายการนั้นคุณเป็นเด็กน้อยคุณโดนอาจารย์ศาสตราโตอ่อนเนี่ยฉีกหน้าเอาไม้หน้าสามตีหน้าคุณด้วยข้อมูลจนกระทั่งผมดูในรูปแล้วเนี่ยคุณนั่งอึดอัดใจเหมือนคนที่จะขี้แตกอะขี้จุกตูดอะเพราะคุณเถียงอาจารย์ศาสตราโตอ่อนไม่ได้แต่คุณเก่งอยู่อย่างผมยอมรับขบวนการพวกคุณเนี่ยคือเจ้าของโรงงานน้ำแข็งปั้นน้ำเป็นตัวได้มาตลอดท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในอาทิตย์นี้